เสียงคนผิดหวังจากความรักหน่อยเว้ย
สายมาสายมา
สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆด้วย
โคตรชอบเลย
สวยไหม
สวยสิคะ
เขินจังเลยอะ ตายไปเลยไหมล่ะมึงอะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เนื่องด้วยช่วงนี้งานเยอะมากๆ มีเวลาเล่นตรงนี้ 10 นาที เราจะใช้ 10 นาทีตรงนี้ให้คุ้มค่าที่สุด ไปฟังเพลงกัน
สำลักน้ำแข็งไงเฮียไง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  เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้แจ๊คเป็นอะไรอ่ะ
แจ๊คเป็นอะไรวะ
ไอ้ตัดเจอของเล่นเลย
พี่สายครับเครียดมากเลยครับพี่
แล้วนั่งคู่กันเดี๋ยว สำนักสงฆ์ก็เห็นเลยไอ้เวร กูไม่ใช่พระกะชี
พี่ตายครับชีวิตผมอะทำงานหาเงินมา ผมก็อยากใช้ เมียผมอะ มันไม่ให้ผมใช้อะพี่ ผมทำงานมา บางเดือน ได้เป็นล้าน แบ่งให้ผมอะซื้อเสื้อผ้าหน่อยก็ไม่ได้ผมซื้อมันก็บ่น ผมใช้มันก็ด่าเงินอยู่กับมันตั้งเยอะตั้งแยะล่าสุดเนี่ย ผมอยากใช้ มันก็ไม่ให้ ทำไม ทำไม
มึงก็ซื้อให้น้อยๆหน่อยสิเฮียสิเฮียสิเฮีย